สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ตลาดกุสุมานครับ ตลาดเทศบาลกุสุมานครับ พอดีผมลงคลิปน้องป่าเซ่เนาะว่าเพิ่นเฮ็ดบุญข้าวประดับดิน ผมนึกว่ามันเป็นบุญข้าวสากคือบ้านผมมันบ่แม่นครับ มันคนละตัวกัน แต่ว่าบ้านผมนี่ราศีสไลนี่สิบ่มีบุญข้าวประดับดิน เพิ่นสิเฮ็ดอันเดียวเลยเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแต่ข้าวสากเลย พอดีผมมาย่างตลาดเมื่อกี้เนี่ยผมก็เลยเห็นเพิ่นขายเครื่องเนาะครับเนาะมันแม่นแท้หรือบ่แม่นแท้ผมตอนนี้ผม คือว่าผมบ่เคยเห็นเนาะเดี๋ยวผมสิไปพาไปถามพ่อค้าให้ว่าผมสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นขายเครื่องพวกที่เอาไปเฮ็ดข้าวข้าวประดับดินครับนี่ครับช่วงนี้ครับนี่มันสิเป็นห่อแบบจังซี่นะแต่ถ้าถามเบิ่งกันอันอันห่อแบบนี้เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังครับเนี่ย
เอาไปใส่ เอาไปใส่เครื่องห่อ
ห่อไปใส่ครับ
ห่อไปวัด
ไปวัด
อืมประดับดินล่ะ
เอาประดับดินเว้น
เอาไปให้พ่อให้แม่ที่ล่วงลับไปแล้ว
อ๋อแล้วแล้วแล้วข้าวประดับดินกับข้าวสากนี่อันเดียวกันบ่
บ่จ้ะ
แล้วมันมีข้าวสากอีกบ่ครับ
มี
ข้าวสากนี่คือเพิ่นเฮ็ดแบบใด
ก็คือกันนี่ล่ะ
เอาคือกัน
จ้าแต่เอาไปยายกลางเว้นเนาะ
อ๋ออันนี้
ตอนนี้มันยายตอนช่วงนี้มาเช้าหนนะ
โอ้
ตอนดึก
ตอนดึก
บ่ได้ยินบ่หมอลำลำ
ว่าไงอันนี้ใหญ่อยู่วัดสาวเอาไปหน้า
อ๋อข้าวสากก็ไปนะ
ภาษาก็ไปหอยในไหหน้าเฮา
เอาไปหน้า
บ้านนี้ข้าวสากสิมื้อใดครับ
สิบ
เดือนสิบ
สิบเพลง
สิบเพ่งตอนนี้สิเป็นมื้ออื่นแม่นบ่
จ้า
มือดับ
โอ้วันดับหลังจากนี้ไปอ๋อพอดีผมลงคลิปน้องน้องอยู่ฝั่งลาวผมนึกว่าบ้านผมแถวศรีเกษมันบ่มีเอาอีหลี
ฮะ คือสิบ่มีมันก็สิมีคือกันหรอว่า
บ่มี เนี่ยผมเกิดมาผมกับมันบ่มีข้าวประดับดินมันสิมีข้าวสากเทื่อเดียวเลย
โอ้
อ่าประดับดินนี่เพิ่นบ่เฮ็ด
แล้วเจ้าก็ทายมื้ออื่นเช้าก็มีล่ะ
อ๋อ
มื้ออื่นเช้าเขาก็ลงวัด
อ๋ออันนี้เป็นเป็นอันนั้นเครื่องเครื่องแบบจังซี่มันมันมัน
เขาเจ้าเอาไปใส่เครื่องห่อ
บ่บ่มันแล้วแต่เพิ่นสิใส่บ่ครับ
ตกใส่ครบเบิดแล้ว
บ่อ๋ออันอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแม่นบ่ครับส่วนส่วนหนึ่ง
เขาเอิ้นว่าเป็นแบบห่อของหวานอะหยังแบบ
เออเราเรามันสิผมผมสิเห็นเพิ่นขายนั่นน่ะบักไม้เอาเดี๋ยวผมไปเบิ่งบักไม้ก่อน
จ้าจ้า
อันนี้ก็แม่นคือกันบ่นี่
แม่ค่ะ
โอ้เอ้ามันก็เป็นพวกส้มพวกกล้วยพวกตะไคร้พวกหยังเอ้า
จ้าใส่มาทุกอย่าง
โอ้นี่นี่ก็แม่นบ่ครับ
จ้า
โอ้มันมีหยังขอเบิ่งได้เนาะมีข้าวหมากข้าวผู้มี
มีอ้อยมีผลไม้มีถั่ว
อ๋อ อ๋อ
มีหมดทุกอย่างนี่จ้ะ
อืมแล้วเขากับมีคือกันเขากับเป็นส่วนหนึ่งโอ้เนี่ยพี่นี่นี่ก็แม่นสูตรมันเลยแม่นบ่ครับนี่
จ้า
ชุดเท่าไหร่เนี่ย
อันอันตัวนี้ ค่ะแม่ถุงน้อยถุงใหญ่นี่สามสิบ
ชุดละเศร้า
แม่แม่เฮาแนะนำตัวนี้มาใหม่มีทั้งเผือกทั้งอย่างนี่เขาเพิ่งมาส่งนี่หนึ่ง้มันสามสิบบาทจ้ะ
โอ
มีครบว่าทั้งเผือกทั้งมันค่ะ
ชุดละสามสิบบาท
เจ้าเป็นไทยใช้สายเจ้าบอกเคยเห็นสิ
บ่บ่เคยเห็นครับบ่เคยเห็น
เจ้าบ่เป็นไทยอีสานสิ
ผมเป็นไทยอีสานอยู่ครับไทยอีสานแถวจะกึ่งเขมรก็ไม่ใช่
โอ้ทางพุทธทางพุทธเขาบ่มีคือเฮาบ่
<laughs> มันคนละอย่างกันเนี่ย
ทางพุทธเขาบ่ได้เฮ็ดคือเฮาเนาะ
พูดผมก็พูดคือกัน
บางบ้านเขาก็บ่แค่เฮ็ดเด้
อันนี้อันนี้อันนี้ส่วนมากมันบ่แม่นเป็นคริสต์บ่แม่นติครับ
บ่ค่ะพูดจาฮีดนี่ล่ะ
อ๋อคริสต์ก็หลายเนาะ
พูดเลยแหละพี่คิดที่คิดที่ไปอีโซนพุ่น
อ๋อ นอกนั้นพุทธ โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆครับวันนี้แม่นอกคำมาคำพู
จ้าจ้า ปีหนึ่งคนหนึ่งไงเดือนสิบสอง
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งแต่แต่นี่เพิ่นก็ยังเฮ็ดได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะได้
บ้านนี้บ่อันของซุ่มนี่บ่ได้ไปวัดบ่หรือวัด
ไปวัดค่ะแล้วก็ไปยายตามแคมวัด
ไปยายตามแคมวัด
เอิ้นผีมากินเอิ้นเอิ้นผีปู่ย่าตายายมากิน
อ๋อ ครับผมครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่พอพอดีผมผมมาซื้อของแล้วผมเห็นเนาะโอ้นี่แม่นแม่นเบิดเลยครับเนี่ยจังซี่เนี่ย อืม มีอ้อยมี บ่มีข้อมูลโอ้ยเนี่ยเนี่ยมาใหม่มาใหม่อันนี้เด้คืออีหยังครับตัวนี้
ฮะ
อันเนี้ย
อันนี้แหละค่ะเขา
ข้าวประดับดิน
เขาซื้อแบบนี้แล้วเขามาห่อเป็นหมกแบบนี้ค่ะ
เอามาใส่ห่อหมกแบบนี้
นี่แล้ววันนี้แล้วเขาเอิ้นข้าวห่อประดับดิน
เนี่ยของแท้อันนี้แล้ว
จ้า อันนี้ทำเป็นชุด
เป็น ทำเป็นชุด
เป็นชุดแล้วก็มาแบ่งใส่ใบตอง
อันนี้
อืม
อันนี้นี่คือมาใส่นี่แล้ว
ค่ะค่ะมาใส่มันนี่
ครับมา มาเอามาห่อห่ออีกที่นึงอะนะ
ห่อใส่ใบตอง
ห่อมาใส่อันนี้อีกทีหนึ่งแล้วมีน้ำยัง
เขาไม่ได้ผ่าใส่ถุงเขาเอาใส่ใบตอง
มันสิมี มันสิมีอ่า
อ่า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 ไล่ผมฟังดูกับ
อ่ามันสิมีขมากคำพู
อันนี้อันนี้เขามา
สมาคำพู
อันนี้อาหารกับข้าว อันนี้ของหวาน
เออ
อันนี้พวก
เออ
พวกผลไม้
อัน
ผลไม้แมน
ผลไม้
อ๋อ
พวกผลไม้พวกหมากพวกอะไร
คือเฮากินในเฮือนเฮาเนี่ยล่ะเฮาอยากหยังเฮากินให้มันครบเนื้ออยู่แนวกินน่ะล่ะ
อ่าอ่าอ่า แต่แต่ตอนนี้เขาไปห้อยห้อยให้เพิ่น
คือเอาไปให้สัมภเวสีไปให้พ่อให้แม่ให้เจ้ากรรมนายเวร
เขาว่าในนั้นเขาว่าในนั้น
เพราะว่า
ตามโบราณ
เขาว่า
คำโบราณ
เขาว่าว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
อืม
อ๋อ
คือครบรอบปีเขาต้องทำแบบนี้
ทุกปีปีละครั้ง
อ๋อ ผม
พอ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 ตื่นเช้ามาประมาณตีสามตีสี่เพิ่นก็
ตีสามตีสี่คือกัน
แมน
เพิ่นก็เอิ้นมาแล้วแต่งพระเขาแล้ว
เพิ่นสิเปิดโลกมาให้อันยมทูตเพิ่นสิเปิดมาให้มารับเอาพวกนี้เมื่อ
อ๋อ อ๋อมื้อเช้านี่
ไป แมนก็บ่แม่นมาเอาแจ้งได้มาเอาช่วงตีสามตีสี่นี่แหละมันมาได้เนาะ
อ๋อ อ๋อบ้านนี้เขาสากมันสิเฮ็ดแบบใดบ้านครับเอาสากไปเลย
เขาสากก็คล้ายๆนี่แต่ว่าเขาสากเขาสิบ่ได้พับนี่เขาสิปล่อยทรายลงมา
คล้ายๆนี่ อ่า อ๋อเอาเอาเอาโอ้ขอขอรบกวนขอรบกวน <laughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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 เป็นอย่าง
<laughs> เป็นความรู้ครับ คือผู้เพิ่นบ่ฮู้เนาะผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนี่อาจสิบ่ฮู้แท้บ่เห็นแท้ครับอืมนี่ครับเพิ่นว่าครับแม่นเบิดเลยครับ
ทางช่วยไม่ทันแล้ว
โอ้ไปเฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้ไปแก้คลิปน้องเพิ่นจั่งใดเนาะ บ่ฮู้อีหลีครับยอมรับครับว่าบ่ฮู้เนาะ คนละอย่างกันถึงผมถึงว่ามันคนละอย่างกัน มันก็คนละอย่างแหละครับเพราะว่ามันเป็นข้าวสากกับข้าวประดับดิน <laughs> โอ้ยมันแตกต่างกันหลายครับแตกต่างกันหลายแล้วคนรุ่นใหม่คือจัง ผมก็บ่แม่นคนรุ่นใหม่หรอกแต่ว่าผมเป็นผู้ชายเนาะ เออแล้วเออแต่ว่าต้นนี้เขาก็มีผู้ชายเนาะส่วนมากของหมู่นี้มันสิเป็นผู้หญิงเป็นแต่งเนาะ มันก็บ่ค่อยได้ใส่ใจเนาะมันก็บ่เฮาบ่ได้ใส่ใจว่าเออต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ครับนี่คือจั่งยายเราไปซื้อของซื้อหยังเนี่ยอ๋อ เป็นของผู้หญิงครับเสร็จแล้วครับเนาะคลิปนี้ครับ อ่าคือว่าจั่งใดก็ผิดพลาดอิหยังก็คือว่ามัน ขอโทษขออภัยหลายๆครับ ครับผมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม